โรงเรียนนายเรือเป็นสถาบันผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลักของกองทัพเรือ ซึ่งมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานมากกว่าศตวรรษ จากอดีตที่ประเทศไทยต้องจ้างชาวต่างชาติมาทำหน้าที่ในกิจการทหารเรือของประเทศ เนื่องจากขาดผู้เชี่ยวชาญและทักษะในวิชาชีพทหารเรือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงมีสายพระเนตรที่ยาวไกล จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระราชโอรสเสด็จไปทรงศึกษาวิชาการทหารเรือณประเทศอังกฤษ ภายหลังจากที่ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการทหารเรือแล้ว ทรงกลับมารับราชการในกรมทหารเรือ และทรงมีพระกรุณาธิคุณด้านต่างๆเป็นอย่างมากต่อการวางรากฐานของกองทัพเรือ ในปีพุทธศักราช 2443 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาพระราชทานพระราชวังเดิมกรุงธนบุรีให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนนายเรือ และเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2449 ได้เสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคเพื่อทรงเปิดโรงเรียนนายเรือกับได้ลงลายพระราชหัตถเลขาในสมุดเยี่ยมของโรงเรียนเป็นข้อความประวัติศาสตร์ว่า วันที่ 20 พฤศจิกายน รศ. 125 เราจุฬาลงกรณ์ปร.ได้มาเปิดโรงเรียนนี้มีความปลื้มใจซึ่งได้เห็นการทหารเรือมีรากหยั่งลงแล้วจะเป็นที่มั่นสืบไปในภายหน้า การเสด็จพระราชดำเนินเปิดโรงเรียนนายเรือในครั้งนั้นถือเป็นการเปิดหน้าประวัติศาสตร์การทหารเรือสยามอย่างรากกิตยศและภาระหน้าที่ของทหารเรือตั้งแต่นั้น ในเวลาต่อมากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงปรับปรุงและวางรากฐานโรงเรียนนายเรือมีการเรียนการสอนแบบชีวิตชาวเรือและการทหารมากขึ้นจนนักเรียนนายเรือในสมัยนั้นสามารถเดินเรือออกน่านน้ำสากล และอวดธงชาติอย่างประเทศต่างๆในภูมิภาคได้ การทหารเรือของไทยเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศประชาชนทั่วไปจึงได้ขนานนามว่าทรงเป็นองค์บิดาของทหารเรือไทย ช่วงสงครามโลกครั้งที่2ในปีพุทธศักราช 2487 โรงเรียนนายเรือจำเป็นต้องย้ายจากพระราชวังเดิมไปยังพื้นที่สัตหีบณบริเวณตำบลเกล็ดแก้ว ทั้งนี้เนื่องจากมีการโจมตีทางอากาศในบริเวณบางกอกน้อยซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในขณะนั้น กระทั่งเมื่อสงครามยุติลงในปีพุทธศักราช 2495 กองทัพเรือได้สร้างอาคารมาตรฐานสำหรับนักเรียนนายเรือมีที่ตั้งแห่งใหม่ณตำบลปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ จึงย้ายโรงเรียนนายเรือจากพื้นที่สัตหีบมายังจังหวัดสมุทรปราการจวบจนปัจจุบัน โรงเรียนนายเรือเป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาของกองทัพเรือมีหน้าที่ให้การศึกษา ฝึกและอบรมนักเรียนในเรือด้านวิทยาการ วิชาทหาร จริยศึกษา และพละศึกษา เพื่อให้มีความสามารถและประสบการณ์ มีความเป็นผู้นำ เทิดทูนและยึดมั่นในสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยมุ่งเน้นการบริหารจัดการที่ทันสมัยเป็นมาตรฐาน ภายใต้ปรัชญา แหล่งผลิตนายทหารเรือ อันเป็นรากแก้วของกองทัพเรือ ทั้งนี้การสร้างนักเรียนในเรืออยู่ในกรอบแนวคิด การสร้างสามเสาหลักของรากแก้วแห่งราชนาวี คือมีความรอบรู้ด้านวิชาการ ชำนาญวิชาชีพทหารเรือ และพร้อมด้วยคุณลักษณะผู้นำ ปัจจุบันโรงเรียนในเรือได้จัดหลักสูตรการศึกษาเป็น 3 ส่วนได้แก่ ส่วนวิชาการอุดมศึกษาประกอบด้วย 4 สาขาวิชาได้แก่ วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมเครื่องกลเรือ วิศวกรรมอุทกศาสตร์ และบริหารศาสตร์ โดยการจัดการเรียนการสอนเป็นไปตามมาตรฐานระดับอุดมศึกษา ส่วนวิชาชีพทหารเรือประกอบด้วยการศึกษาวิชาชีพทหารเรือทั่วไป และวิชาชีพเฉพาะตามภาคเหล่าทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ซึ่งในส่วนของภาคปฏิบัตินั้น เป็นการฝึกภาคปฏิบัติในทะเล ทั้งในน่านน้ำไทย น่านน้ำสากล และน่านน้ำต่างประเทศ ซึ่งสามารถกล่าวได้ว่าการเป็นนักเรียนในเรือนั้นได้ร่วมเครือนาวี จักรยนต์ปัตภีไพศาล นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้ทำการฝึกหลักสูตรปฏิบัติงานใต้น้ำ หลักสูตรส่งทางอากาศ หมู่รบ รวมทั้งหลักสูตรพลแม่นปืน ซึ่งสามารถกล่าวได้อย่างเต็มภาคภูมิว่า ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถานศึกษาแห่งนี้ น้ำ ฟ้า ฝั่ง เรียนรู้ครบ เจนจบสิ้น นาวิน กาลิน นาวิก และมีความพร้อมที่จะเป็นนักรบชาวเรือ เพื่อชาติ ราชนาวี และประชาชนต่อไปในภายหน้า ส่วนการอบรมคุณลักษณะผู้นำที่มีคุณธรรม จริยธรรม ประกอบด้วย การฝึกศึกษาด้านพละศึกษา คุณลักษณะผู้นำ สมรรถภาพทางกาย ความมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม ตลอดจนจิตอาสา การสังคม ซึ่งมีความมุ่งหวังให้นักเรียนในเรือเป็นคนเก่งและคนดีควบคู่กัน นักเรียนในเรือถือเป็นรากแก้วของกองทัพเรือ เป็นกำลังหลักสำคัญในการเข้ามาบริหารกองทัพเรือในอนาคต นักเรียนในเรือที่สอบผ่านความรู้ผ่านตามหลักสูตรของโรงเรียนในเรือ เมื่อถึงเวลาต้องค้นหาความเป็นตัวตน จะเลือกและแยกย้ายไปตามพรรคเหล่าต่างๆ ดังนี้ พรรคนาวินเป็นเหล่าที่ปฏิบัติงานอยู่บนเรือรบแห่งราชนาวี ปฏิบัติหน้าที่ในลักษณะผู้นำเรือ พรรคกลิน เป็นเหล่าที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับด้านการช่างกลเรือและการซ่อมสร้างเรือ พรรคนาวิกโยธินผู้พร้อมจะเหยียบย่างไปทุกพื้นที่เป็นเหล่าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกของกองทัพเรือดังคำกล่าวที่ว่าเมื่อนย.เหยียบฝั่งพลันเหตุคับขันจักคลี่คลาย ทั้งสามพรรคเหล่าดังกล่าวมีลักษณะการปฏิบัติงานที่แตกต่างกันเป็นความหลากหลายทางเลือกของสาขาต่างๆแต่มีความประสานสอดคล้องระหว่างกัน ตลอดระยะเวลาของการใช้ชีวิตในโรงเรียนนายเรือนักเรียนนายเรือทุกคนต้องทำการศึกษาวิชาการการฝึกฝนวิชาชีพทหารเรือควบคู่กับการปลูกฝังระเบียบวินัยคุณลักษณะผู้นำความรับผิดชอบและถูกหล่อหลอมจิตวิญญาณทหารเรือเพื่อเตรียมพร้อมที่จะอุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเป็นกำลังสำคัญของกองทัพเรือในภารกิจต่างๆเพื่ออธิปไตยชาติและความสงบสุขของประชาชนชาวไทย ทั้งนี้เพื่อที่จะเป็นทหารของชาติทหารของพระราชาและทหารของประชาชน สมดังปรัชญาของโรงเรียนนายเรือที่ว่าแหล่งผลิตนายทหารเรืออันเป็นรากแก้วของกองทัพเรือ